อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ บอกก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่หลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ โดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ย ที่เผชิญกับภัย พิบัติก็คือแผ่นดินไหวรุนแรงที่ศูนย์กลางมันจะไม่ไม่ได้อยู่ใกล้เรานะฮะอยู่ที่มันดาเลย์ห่างจากกรุงเทพไปร่วมพันกิโลแต่ว่าเนื่องจากเป็นแผ่นดินไหวใหญ่ ประประประกอบกับเอ่อ ชั้นดินกรุงเทพเป็นชั้นดินอ่อนตามที่ นักวิชาการที่บอกให้ฟังเนี่ยเลยทำให้ เอ่อ คลื่นแผ่นดินไหวที่มาถึง กรุงเทพเนี่ย จริงๆแล้วมันเบาลงแล้วล่ะแต่ว่าพอไปเจอชั้นดินอ่อนในกรุงเทพในภาคกลางเนี่ยที่เป็นแอ่งแค่เป็นแอ่งกระทะเป็นแอ่งดินอ่อนเนี่ย ทำให้คลื่นที่ว่าเบาๆเนี่ยมัน แรงขึ้นอีก สองสาม เท่าอะไรเงี้ยนะเท่าที่ผมฟังมา มันเลยกลายเป็นว่ากรุงเทพก็เลยเผชิญกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ใน ในรอบร้อยปีอ่ะพูดง่ายๆเพราะผมของผมก็คือในรอบสี่สิบปีซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนในรอบสี่สิบปีก็